เป็นเขยจันเต็มตัวแล้วนะคะเพราะว่า กินแกงหอยจุ๊บแจงได้นะคะ รสชาติเป็นยังไง ดูดหอยเป็นไหม ฮะ
ปกติไม่ค่อยดูดนะเจ๊
อ้าวตายละ ทุกคนนั่งกินข้าวครับ
หอยปกติเขาไม่ให้ดูด
แกงหอยจุ๊บแจงรสชาติเป็นยังไงอ่ะไหนในฐานะที่ กินครั้งแรก อ้าว
ใครทำอ่ะแม่
ซื้อเขาลูกแม่ไม่ได้
อ๋อซื้อเขาเหรอ
เออแม่ไม่ได้ทำ
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะเจ๊
เหรอ
อืมหยอกหยอก
เมื่อกี้บอกอร่อยมากอีฟอด
ต้องถามก่อนว่าใครท
อยากยืดเลย จะได้ใช่ไหมไม่อยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ำดีดีดี
ในความรู้สึก
อร่อย จริงๆไม่ได้โกหกอันนี้จริงๆอร่อยมาก
นะคะทุกคนเป็นเขยจันต้อง กินแกงหอยจุ๊บแจงได้นะคะ
ต้องดูดหอยเป็น
ถูกต้องจบ